มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยที่สร้างสรรค์บัณฑิตคุณภาพ พร้อมกับการเดินหน้าสร้างสรรค์สังคมกับกิจกรรมที่ทำควบคู่กับการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาโดยตลอด และล่าสุดกับโครงการที่จัดทำขึ้นเพื่อมุ่งเน้นช่วยเหลือชาวนา ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังที่สำคัญของประเทศชาติ แต่กลับถูกกดขี่เอารัดเอาเปรียบอย่างไม่เป็นธรรม ดร.อาทิตย์ อุไรรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตจึงได้ริเริ่มโครงการที่จะนำนวัตกรรมที่มีความสามารถที่มหาวิทยาลัยรังสิตมีความพร้อม ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวนาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตได้ลงพื้นที่แรกคือพื้นที่ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี โดยเล็งเห็นถึงองค์ความรู้พื้นบ้าน และความสามารถของชาวนาในพื้นที่ที่มีศักยภาพความพร้อม ขาดเพียงแค่การสนับสนุนในเรื่องของนวัตกรรมที่ทันสมัย ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้ ทางมหาวิทยาลัยรังสิตจะนำองค์ความรู้ความสามารถที่ทันสมัย จากคณะต่างๆในมหาวิทยาลัย ที่มีศักยภาพสูงในการทำงาน ลงไปช่วยในการทำงาน เช่นการนำองค์ความรู้ประสิทธิภาพจากคณะนวัตกรรมการเกษตร การจัดทำเครื่องมือเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อช่วยลดภาระต้นทุน และประหยัดพลังงานจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ รวมไปถึงขั้นตอนการวางแผนการขาย การหาตลาดใหม่ๆทั้งในและต่างประเทศ จากคณะบริหารธุรกิจ พร้อมกันนี้ ดร.อาทิตย์ อุไรรัตน์ ยังกล่าวอีกว่าทุกคณะของทางมหาวิทยาลัยรังสิตมีความพร้อมและยินดีที่จะเข้ามาช่วยเหลือชาวนาอย่างเต็มที่
แต่ว่าหนองสาหร่ายเนี่ยจะเป็นตำบลต้นแบบที่มีความโดดเด่นในประเทศไทยที่จะสร้างเป็นชุมชนในฝันได้มาคิดกันในกระบวนการต่างๆโดยบูรณาการร่วมกัน ระหว่างวิทยาลัยนวัตกรรมเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ วิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์คณะบริหารธุรกิจ มาทำ3เรื่องนี้ ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการจนกระทั่ง ขายไปเลยเนี่ย เราคิดว่าจะมี จากเรียนรู้จากที่ท่านทำกันอยู่แล้วก็มีข้อเสนอว่า น่าจะทำอย่างไร เราก็คิดว่าอยากจะเห็นตรงนี้นะครับ ก็จึงบุญก็ได้นำเรามาพบกับหนองสาหร่ายไม่ฉะนั้นเราก็ไม่ทราบว่า เราเป็นใครเราเคยทำนาไหมเราก็ไม่เคย แต่ว่าเราก็ต้องอยากได้ผู้ที่อยากจะ สร้างรูปแบบใหม่ ไม่ใช่เฉพาะหนองสาหร่ายเท่านั้น อานิสงส์ของที่หนองสาหร่าย จะทำร่วมกันเนี่ยน่าจะเป็นต้นแบบในฝันที่เรียกว่าปฏิรูปกันทั้งประเทศเลย ทางวิศวกรรมศาสตร์ก็ได้คิดเครื่องจักรเครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรดำนา หรือแม้กระทั่งเครื่องหว่าน ที่ เดิมเราก็จะใช้มือนะครับ หว่านนี่ก็ใช้เครื่องหว่าน เป็นเครื่องบินไปซึ่งไม่แพง บินได้ อีกคณะหนึ่งคณะบริหารธุรกิจก็ได้นำมาเพื่อศึกษาตรงนี้ว่าไม่ให้ชาวนาถูกเอารัดเอาเปรียบ ก็จะมารับผิดชอบในส่วนนี้แล้วก็ ถึงส่วนที่ว่าหาตลาดให้ด้วย คือหมายความเราส่งถึงตลาดเลย จะเป็นตลาดต่างประเทศ จะเป็นตลาดในประเทศ เราก็จะได้ไม่ต้อง มีคนกลาง มาแย่งส่วนแบ่ง ยังมีคณะอื่นๆอีกหลายคณะที่ถ้าเผื่อเป็นความต้องการของทุกท่าน เราก็พร้อมที่จะมารับใช้นะครับ
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้เพื่อช่วยเหลือชาวนาให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ลดต้นทุนการผลิต และช่วยให้ชาวนาได้กำไรแบบเป็นกอบเป็นกำจากการทำนาที่เป็นสินค้าหลักของประเทศไทย โดยไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบอีกต่อไป นอกจากโครงการช่วยเหลือชาวนาแล้ว ดร.อาทิตย์ อุไรรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิต ยังได้เดินหน้าไปขึ้นเสาเอกณโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มดิบมหาวิทยาลัยรังสิต ที่ไร่บุญตะวัน อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี โดยพื้นที่ในบริเวณดังกล่าว มีการปลูกต้นปาล์มอย่างแพร่หลาย ซึ่งก็เป็นการริเริ่มจากดร.อาทิตย์ อุไรรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิต ในความคิดที่ว่าบริเวณนี้ก็สามารถปลูกต้นปาล์มได้ดีเช่นเดียวกัน โรงงานสกัดน้ำมันปาล์มดิบมหาวิทยาลัยรังสิตจะเป็นโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มดิบอย่างเต็มรูปแบบ และจะรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรเห็นถึงประโยชน์ในการปลูกต้นปาล์ม
เราก็อยากจะสนับสนุนว่า นอกจากผลิต พืชที่ปลูกกันแถวนี้เนี่ยมันน่าจะมีพืชอย่างอื่น ก็ได้คิดว่าปาล์มน้ำมันปาล์มมันก็มีคุณประโยชน์หลายอย่าง ทั้งเป็นทั้งพลังงานก็ได้ เป็นทั้งอาหารก็ได้ เป็นทั้งเอามาผลิตเครื่องสำอางก็ได้ ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นก็ อยากจะเป็นแปลงทดลอง เมื่อเป็นแปลงทดลองมันก็จะต้องมีโรงงานต้นแบบในการจะ หีบน้ำมันปาล์มออกมา แล้วก็เอาน้ำมันปาล์มไปแปรรูปเป็นจะเป็นน้ำมันหุงต้ม หรือว่าจะเป็นน้ำมันสำหรับเป็นพลังงานต่อไป หรือว่าจะผลิตเป็นโรงงานผลิตภัณฑ์อย่างอื่นต่อไป มันก็ต้องมีเริ่มต้นที่โรงงานหีบน้ำมันที่ได้มาตรฐาน ก็เริ่มต้นโครงการนี้ อันนี้ก็เป็น คณะวิศวะก็ได้คิด รูปแบบต้นแบบของเครื่องจักรวิธีการแล้วก็จะพัฒนาไปถึงการเป็นน้ำมันไบโอดีเซลก็ดีจะเป็น ใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วยก็ดีจะทำมีการวิจัยต่อเนื่องไปด้วยจากผลิตภัณฑ์ปาล์ม
โรงงานสกัดน้ำมันปาล์มดิบมหาวิทยาลัยรังสิตจะเปิดดำเนินการอย่างเต็มรูปแบบในอีกระยะเวลา 2-3 เดือนข้างหน้านี้ค่ะ และนี่ก็เป็นเพียง 2 โครงการที่มหาวิทยาลัยรังสิตให้ความสำคัญกับเกษตรกร รวมไปถึงโครงการที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพของนักศึกษาได้อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อเพิ่มบุคลากรที่มีประสิทธิภาพของประเทศต่อไปค่ะ